อันนี้ละมุดยักษ์เคยเคยเคยได้ไหมละมุดสาลี่อ่ะ
อ๋อเคยเห็นลูกอย่างนี้นะคะ
ลูกใหญ่ๆนะ
อ๋อที่ผู้ช่วยสอนไง
หวานมากเนี่ยหวานมาก
ผู้ช่วยจตุพรเอามาจากที่บ้านอะลูกอย่างนี้กลมๆเลยเหมือน
ลูกใหญ่ๆอ่ะ
อ่าใหญ่ๆใช่ใช่เขาเรียกพันธุ์สาลี่ยักษ์
แอปเปิลนะคะ อ๋อ พันธุ์สาลี่ยักษ์
หวาน
มัน
โอ้แต่ต้นใหญ่
กรอบ
หวานมากกรอบหอมมันมีตัวอย่างอยู่สองสาม
นะคะ นั่นเห็นเห็นลูกอยู่ค่ะ
อ่าอ่า
ไล่
ทุก
ละมุด
ละมุดละมุด
ละมุด ละมุด
ละมุดสาลี่ยักษ์
เออเมื่อกี้นี่เลยมาแล้วนี่มันมี
ที่ลูกใหญ่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มะยงชิดด้วยนะเอออันนี้ละมุด ข้อดีของการปลูกละมุดก็คือใบเขาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อดินมาก เดี๋ยวนี้เขาซื้อไส้เดือนกันนะแต่ของเราไม่ต้องซื้อเพราะว่ามันมีความสมบูรณ์
ๆแต่หนูปลูกที่บ้านทำไมมันตายตลอด
แล้ว แล้วไส้เดือน
ต้องดูสภาพดินด้วย ดินร่วนไหมปุ๋ยเป็นยังไงอันนี้ไม่ได้ให้ปุ๋ยใช้มูลวัวมูลควายเนี่ยนะแล้วก็ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ไปยุงสงสารเห็นยุงกัดขา ฝรั่งอะไรให้อ้อย
นี่ไง
ฝรั่งอะไรพี่
ลูกมันเล็กอยู่
ฝรั่งฝรั่งมาหมดลูก
กล้วยไข่ก็แน่นเกินไปตามหลักเขาบอกว่าหนึ่งต้นแม่ต้องมีไม่เกินสี่หน่อ ลูกมันถึงจะไม่เล็ก
แจกน้ำข้างบน
เหมือนลูกเยอะอ่ะหาเงินเลี้ยงไม่พออ่ะ นั่นแหละ
แม่เลี้ยงไม่ไหวนี่ไง
แต่ผมปลูกใหม่ๆผมเสียดายไง
นี่ไงจังหวะนึงนะ
เนี่ยดูมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหม มันแย่งกันขึ้นนะดูดิ
ใบ ใบกล้วยกล้วยไข่ต้องกินแค่นี้ถึงจะอร่อยนะคะ
ใบกล้วยไข่มันขายได้ไหมคะหรือว่าต้อง
ตีนเต่า
มันแตก ของผมเนี่ยมันอยู่ข้างนอกไงลมมันแรง